หนึ่งความลับที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการเป็นเทรดเดอร์นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ค่ะคุณแพมจะมาพูดถึงนะคะ ความลับในการที่เราจะประสบความสำเร็จในการเป็นเทรดเดอร์นะคะ จริงๆแล้วค่ะการเทรดนะคะ มีท่าเทรดเยอะแยะมากมาย มีวิธีการเทรดเยอะแยะมากมาย มีเทคนิคการเทรดเยอะแยะมากมายค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ เราจะต้องหาสไตล์การเทรดของตัวเองให้เจอ หมายความว่าบางคนนะคะ ชอบสไตล์การเทรดสั้นนะคะ ชอบแตะแล้วเด้งชอบช้าแล้วก็ได้กำไรแล้วเก็บนะคะ อะไรแบบนี้ก็มีแต่บางท่านก็อาจจะชอบนะคะ ถือถือหมายความว่าอะไรก็อาจจะเลือกโซนแนวรับแนวต้าน time frame ใหญ่ แล้วก็ถือนะคะ ถืออาจจะใช้หลอตเล็กๆ แล้วก็นะคะอ่าแล้วก็ให้กราฟมันวิ่งไกลๆ แล้วก็จะได้กำไรนะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นกัน แต่ต้องบอกว่าสไตล์การเทรดของโค้ชแพมนะคะแม่บ้านเทรด Forex คือจะชอบเทรดแล้วเก็บกำไรนะคะ เทรดแล้วเก็บกำไรเป็นชุดๆค่ะ ถึงแม้ว่ากราฟจะพุ่งลงต่อ หรือว่าพุ่งขึ้นต่อถูกทาง แต่โค้ชแพมก็พอใจกำไรแล้วก็นะคะ รู้สึกว่าตัวเองหาเงินในตลาดนี้ได้แบบง่ายๆสบายๆแล้วก็ได้กำไรทุกวัน นั่นคือวิธีคิดที่โค้ชแพมเข้าตลาดนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ การเทรดนั้นมีท่าเทรดเยอะแยะมากมาย มีวิธีการเทรดเยอะแยะมากมาย มีเทคนิคการเทรดเยอะแยะมากมาย สิ่งสำคัญคือเราต้องหาวิธีการของเราให้เจอ หรือว่าเทคนิคของเราให้เจอ แล้วเลือกสไตล์การเทรดนั้น เป็นวิชาหาเงินในกราฟ หาเงินในแท่งเทียน ไม่มีอะไรถูกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์และไม่มีอะไรผิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ที่สำคัญขอให้เทรดเดอร์ได้กำไรและก็ได้กำไรบ่อยๆ ได้กำไรซ้ำๆได้กำไรมากกว่าแพ้ ก็ถือว่าคุณประสบความสำเร็จในการเป็นเทรดเดอร์แล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ หาวิชาที่ใช่หาเทคนิคที่ใช่นะคะ สไตล์การเทรดที่ใช่แล้วคุณก็จะสามารถทำเงินในตลาดนี้ได้แบบถาวรและตลอดไปค่ะ